สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำตัวไวไวต้มโคล้งพริกเผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไวไวควิกนะครับรสต้มโคล้งนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัวใส่หมูไปก่อนเลยนะครับ
เริ่มเช้าวันนี้ก็เปิดเพลงไป ด้วย ชูนิ้วมือขึ้นมาเตรียมเต้นไปด้วย
นี่เป็นหมูสับนะครับ
หยิบไข่เจียวใส่จานตามด้วยข้าวเปล่า
ครับ
เติมซอสพริกที่ตาลแล้วไป
แล้วก็จะเป็นตัว หมูชิ้นนะครับหมูชิ้นที่หมักมาแล้วนะครับ
อาหารรสชาติแซ่บคือความสุขของเชฟบีม อาหารจานไหนที่ไม่อร่อยอย่าไปกิน
เราจะใส่ทีละชิ้นนะครับกันมันติดกันนะครับ
ลองทำน้ำพริกเผ็ดเผ็ดจะต้องอร่อยเหาะเติมมะนาวนิดหนึ่งนะเชฟบีม
จากนั้นเราจะใส่ตัวผักที่มันสุกยากเลยนะครับตัวนี้เป็นกวางตุ้งนะครับเนี่ยครับ กวางตุ้งเราหั่นมาแล้วนะครับ แล้วก็ผักกาดขาวครับ
สวัสดีครับทุกคน
เราจะกดให้จมน้ำนะครับ
ผมขอเวลาสัก 1 นาที
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว
ครับ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนอาหารรสชาติแซ่บคือความสุขของเชฟบีม
มาม่าไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะดูดน้ำขึ้นมาเองครับ
อาหารจานไหนที่ไม่อร่อยอย่าไปกิน
จากนั้นก็จะเป็นตัวเต้าหู้ปลานะครับ แล้วก็เป็นลูกชิ้นนะครับ
ลองทำน้ำพริกเผ็ดเผ็ดจะต้องอร่อยเหาะเติมมะนาวนิดหนึ่งนะเชฟบีม
พอเส้นมาม่าเราเริ่มนุ่มนะครับเราก็จะทำการใส่ไข่ไก่นะครับ นี่ครับ แล้วก็พริกเผาครับ ใส่ไป1ช้อนพูนนะครับ
ได้เวลาลงครัวก็จัด
และตามด้วยเครื่องปรุงมาม่าเลยครับ
ไปเลย หยิบซอส
นะครับ
กับน้ำตาลให้รีบไปเลย
ก็เป็นน้ำมันนะครับ
อาหารที่มันไม่แซ่บต้องบอกลาเลยอาหารที่รสชาติดีๆก็เชฟบีม
ครับ
อาหารรสชาติแซ่บคือความสุขของเชฟบีม อาหารจานไหนที่ไม่อร่อยอย่าไปกิน ลองทำน้ำพริกเผ็ดเผ็ดจะต้องอร่อยเหาะเติมมะนาวนิดหนึ่งนะเชฟบีม